ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ดร.วีรพงษ์ รามางกูล คณะประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์เพื่อการฟื้นฟูและสร้างอนาคตประเทศ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ประธานหอการค้าไทย สมาสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย และเลขาธิการสมาคมธนาคารแห่งประเทศไทย รวมถึงเลขาท่านเลขาธิการมูลนิธิพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ระหว่างประเทศ แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ทั้งส่วนของภาค ธุรกิจ ภาคเอกชน หน่วยราชการทุกท่านค่ะ วันนี้ดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่เราจะได้มีโอกาสใช้วาระนี้ในการที่จะรับฟังข้อคิดเห็นแล้วถกแถลงในหัวข้อที่ถือว่าเป็นหัวข้อสำคัญ เป็นวาระแห่งชาติภายใต้หัวข้อที่เรียกว่าเศรษฐกิจไทยยุคใหม่ ในประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณทางกระทรวงพาณิชย์โดยกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ ร่วมกับหอการค้าไทย สภาหอการค้าแห่งประเทศไทย สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย และ สมาคมธนาคาร ไทยเนี่ยที่จะจัดขึ้นในวันนี้ เพราะดิฉันเชื่อว่าหัวข้อนี้คำว่าความเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน เราพูดกันเยอะ แต่เราต้องถึงเวลาแล้วที่เราจะมาร่วมถกกัน ในรายละเอียดว่า เมื่อทิศทางข้างหน้าของประเทศ ไปก้าวสู่ความเป็นประชาคมอาเซียนแล้วนั้น จะเกิดอะไรขึ้น กับภาคธุรกิจของประเทศไทยบ้าง แล้วอะไรบ้างที่จะต้องเตรียมตัว และที่สำคัญหลายท่านก็คงอยากฟังว่าแล้วภาครัฐล่ะ เตรียมที่จะสนับสนุน ภาคเอกชนอย่างไรให้เติบโตร่วมกันอย่างมั่นคง นี่ก็เป็นสิ่งที่ดิฉันเชื่อว่าครึ่งปีนี้เราคงจะได้ยินคำนี้อยู่ตลอดเวลาในหลายๆหัวข้อสัมมนา วันนี้ก็ขอขอบคุณคณะผู้จัดในการริเริ่มการจัดการเสวนาครั้งนี้ ซึ่งต่อไปก็คงจะมีอีกหลายๆหัวข้อ อีกหลายๆภาคอุตสาหกรรมที่เราจะมาพูดเรื่องนี้กันอย่างลงรายละเอียดอย่างเต็มที่ แล้วโดยเฉพาะวันนี้ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยท่านมาด้วยนะคะ ต่างจังหวัดก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะต้องขยายผลต่างๆเหล่านี้ลงไปยังต่างจังหวัดเพื่อเกิดการเตรียมตัวแล้วก็เตรียมพร้อม ซึ่งทุกท่านคงทราบดีว่าอีกสามปีข้างหน้านั่นหมายถึงปีพศสองพัน ห้าร้อยห้าสิบแปด จะเป็นปีที่สมาชิกอาเซียนทั้งสิบประเทศ ที่เราจะได้ตั้งเป้าหมายร่วมกัน นั่นไม่ใช่หมายความว่าเรามีเวลาเตรียมตัวสามปี แต่เราต้องเตรียมเวลาหลังจากนี้อีกสามปี แล้วการเปิดสู่ประชาคมอาเซียน ยังต้องมีอีกหลายอย่างที่เราต้องทำร่วมกัน เพื่อการเจริญก้าวหน้า และรากฐานที่สำคัญ และการเติบโตของประเทศไทยอย่างยั่งยืน ก็เรียกว่า ไม่ไม่ใช่เวลาที่ยาวนัก แต่เป็นเวลาที่เรียกว่าทุกอย่างต้องทำงานด้วยความเข้มข้นนะคะ ฉันเองก็ขออนุญาตว่ากล่าวย้ำลงไปในละเอียดเพราะเชื่อว่าหลายๆท่านคงจะทราบอยู่แล้วว่าการที่เราจะมีความร่วมมือระหว่างทั้งสิบประเทศในอาเซียนในความเป็นสู่สถานะสูงขึ้นที่เรียกว่าเป็นประชาคมอาเซียนนั้น จริงแล้วหมายถึงสามเสาหลักก็ขออนุญาตย้ำลงไปในละเอียดว่าสามเสาหลักนี้นะคะ ตั้งแต่เสาหลักแรกก็คือการที่มีเสาหลักด้านของประชาคมอาเซียน ด้านของการเมืองและความมั่นคง อันนี้จะเป็นหนึ่งเสาหลักเลยว่าเราจะเตรียมตัวสู่การทำงานนี้อย่างไร ในเรื่องของความมั่นคงทางการเมือง และความมั่นคงต่างๆนี้เพื่อให้นักลงทุนต่างๆเข้ามาลงทุนด้วยความมั่นใจและมีความโปร่งใสนะคะ ซึ่งหลายๆอย่างก็จะเห็นว่าเราเองเราก็มีการปรับระดับต่างๆการทำงานเพื่อให้เกิดความมั่นใจกับนักลงทุนนะคะ ประการที่สองก็คือประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยต่อไปหรือที่เรียกย่อๆเราวันนี้คือ เอ อี ซี ก็คือ ASEAN Economic Communities นี่คือหัวข้อที่เราจะคุยกันในเสาหลักนี้เฉพาะวันนี้ที่เน้นย้ำเป็นพิเศษ เพราะว่าเรื่องเศรษฐกิจเป็นสิ่งสำคัญว่าการปูพื้นฐานเศรษฐกิจอย่างไร แล้วเสาหลักอื่นๆจะทำงาน ภายใต้กรอบใหญ่ร่วมกันอย่างไรนะคะ เสาหลักที่สามก็คือประชาคมสังคมและวัฒนธรรมอาเซียน นั่นแปลว่าเมื่อเปิดในสามปีข้างหน้าสามเสาหลักนี้จะทำงานร่วมกันอย่างสัมพันธ์กันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมืองนะคะการก้าวไปสู่ระบอบประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ซึ่งหลายท่านก็จะเห็นในเรื่องของเมียนมาก็มีการพัฒนาไปเยอะนะคะเรื่องของเศรษฐกิจเราจะทำอะไรให้เกิดการค้าที่เสรีและเป็นธรรมสำหรับประเทศในกลุ่มอาเซียนแล้วก็ในส่วนของสังคมวัฒนธรรมที่เรามีความใกล้เคียงกันในเชิงของวัฒนธรรมเราก็จะเป็นการท่องเที่ยวเชิงของสังท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและการเชื่อมต่อของประชาชนในกลุ่มประเทศอาเซียนทั้งสิบประเทศนี้อย่างไรในการที่จะร่วมกันเป็นหนึ่งถามว่าสิบประเทศนี้ประชาชนร่วมกันประมาณกว่าหกร้อยล้านคนก็ถือว่าเป็นกลุ่มใหญ่พอสมควรที่เราจะทำอะไรในต่างๆโดยเฉพาะประเทศสิบประเทศนั้นเป็นประเทศที่เรียกว่ากำลังเป็นประเทศที่เติบโต แน่นอนฐานที่มีการเติบโตเร็วก็ต้องมีการเตรียมงานค่อนข้างเร็ว จึงเป็นที่มาของทุกท่านให้ความสำคัญกับคำว่า เอ อี ซี เพราะ เอ อี ซี คือหัวใจพื้นฐานในการเติบโตนะคะสำหรับใน เอ อี ซี ก็มีการตั้งเป้าหมาย สี่ เรื่องด้วยกันตะกี้ท่านรัฐมนตรีก็ได้เรียนแล้วนะคะว่าเรื่องแรกก็คือว่าเมื่อเราบอกว่าเราจะให้เป็นเศรษฐกิจอาเซียนสิ่งแรกที่จะเกิดขึ้นกับพวกเราทุกคนก็คือว่าเราจะกลายเป็นตลาดอาเซียนเนี่ยจะเป็นตลาดบนฐานการผลิตเดียวกัน นั่นแปลว่าเราจะจับมือแทนที่จะประเทศไทยคนเดียวเราก็จะจับมือพร้อมกันสิบประเทศเป็นฐานใหญ่ดังนั้นอำนาจการต่อรองหรือฐานในการที่จะหลายๆประเทศอาเซียนบวก ก็จะมีความสำคัญเข้ามาว่านี่คือฐานตลาดใหญ่และฐานเติบโตท่านถึงไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมวันนี้ผู้คนถึงพูดถึงเรื่องอาเซียนมากเพราะมีจำนวนประชาชนเยอะประชากรเยอะฐานใหญ่ที่พร้อมเติบโต แล้วประเทศไทยอยู่ในจุดที่ได้เปรียบที่สุดในกลุ่มนี้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ถือว่าโอกาสที่มาถึงประเทศไทยนะคะสำหรับหลักการที่สองก็คือเรื่องของการให้เกิดการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างเสมอภาคนะคะการทำงานอย่างเสมอภาคอย่างไรแล้วก็เพื่อให้เกิดการโปร่งใสการเรื่องของภาษีนะคะภาษีระหว่างประเทศให้เป็นศูนย์ซึ่งตรงนี้แน่นอนสิ่งที่ดีคือ ผู้ผลิตหรือผู้ประกอบการอาจจะสามารถที่จะเลือกหาประเทศในกลุ่มอาเซียนที่มี ห่วงโซ่อุปทานที่มีต้นทุนได้เปรียบที่ถูกที่สุดแต่แน่นอนการแข่งขันก็จะสูงมากขึ้นแต่โอกาสในการที่จะเราเข้าไปลงทุนในแต่ละประเทศก็มากขึ้นซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการที่เราจะต้องปรับตัวและศึกษาว่าประโยชน์ของแต่ละกลุ่มทั้งสิบประเทศนั้นมีประโยชน์อย่างไรและเราจะใช้ โอกาสนี้ในการที่จะทำให้เกิดความได้เปรียบทางธุรกิจอย่างไรนะคะ ข้อที่สามก็คือการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของอาเซียน เปิดตลาดมากโอกาสความหลากหลายมากแน่นอนการแข่งขันก็มาก เราก็คงจะต้องพูดกันต่อว่าไม่ใช่แค่การเปิดการแข่งขันแต่เราต้องคุยกันตั้งแต่เรื่องของการเตรียมพร้อมนะคะ ของ การเพิ่มผลผลิต การสร้างฝีมือแรงงานอันนี้จะเป็นหัวข้อที่เราจะต้องคุยกันต่อสำหรับหลักการที่สามก็คือการบูรณาการเศรษฐกิจของอาเซียนให้เข้ากับเศรษฐกิจโลก อันนี้หมายถึงการที่เรารวมตัวสิบประเทศในการสร้างเศรษฐกิจแข็งแรงแล้วเราก็จะใช้ฐานของอาเซียนนั้นในการทำงานร่วมกับเศรษฐกิจโลกไม่ว่าจะเป็นยุโรปอเมริกาหรือประเทศอื่นๆแต่สิ่งที่ได้เปรียบคือ จำนวนฐานที่โตขึ้นอำนาจการต่อรองที่ดีขึ้นและหลักนี้จะเป็นหลักที่จะทำให้ ดีเป็นหลักที่ดีคือเราไม่ได้ปิดอยู่แค่จำกัดอยู่แค่สิบประเทศแต่เราจะใช้ความแข็งแรงของสิบประเทศนี้ในการเชื่อมต่อกับเศรษฐกิจโลกอันนี้คือหัวใจ ของการทำงานทั้งหมดของ เอ อี ซี นะคะก็ต้องเรียกว่าถ้าเป็นอย่างนี้แล้วสิ่งที่เราจะเห็นหลังจากนี้ก็คือว่า กำลังซื้อ ที่อยู่ในกลุ่มสิบประเทศคือหกร้อยล้านคนมีกำลังซื้อสูงมีการขยายตัวที่รวดเร็วและมั่นคงเพราะล้วนมาจากประเทศที่กำลังพัฒนาและกำลังเติบโตด้วยฐานประชากรที่มาก ท่านต้องท่านจึงไม่แปลกใจว่านักลงทุนวันนี้หันมาสนใจที่จะลงทุนประเทศไทยเพราะประเทศไทยเองแม้ว่าลงทุนในประเทศไทยก็มีจำนวนประชากรและมีมีเรียกว่ามีความสมบูรณ์อยู่ในประเทศไทยและขณะเดียวกันเขาจะใช้ประเทศไทยเป็นฐานในการที่จะก้าวไปสู่ประตูอาเซียนทั้งสิบประเทศอันนี้คือโอกาสหนึ่งที่เราเห็นนะคะแต่สิ่งที่เราจะเห็นต่อก็คือการเคลื่อนย้ายสินค้าบริการการลงทุนระหว่างประเทศมากขึ้นนั่นคือกลไกนี้จะถูกการปรับความสมดุลไปในตัวนะคะ อย่างโรงงานอุตสาหกรรมที่ท่านเห็นท่านอาจจะบอกว่าฉันใช้วัตถุดิบทั้งหมดในประเทศอีกหน่อยท่านอาจจะไปหาวัตถุดิบในต่างประเทศในกลุ่มอาเซียนที่ถูกลงเพราะภาษีเป็นศูนย์ แล้วท่านก็เลือกเอาสิ่งที่เรามีความชำนาญที่สุดในประเทศอันนี้คือสิ่งที่กลไกนี้จะถูกเคลื่อนโดยธรรมชาติตามกลไกการตลาด ดังนั้น การที่จะพูดถึงเรื่องของฝีมือแรงงานการที่พูดถึงเรื่องของคุณภาพการผลิตก็จะเป็นจุดในการตัดสินใจของท่านและทั้งผู้ซื้อและผู้ขายที่จะเกิดความสมดุลกันในอนาคตนะคะงั้นฝีมือแรงงานก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราก็ต้องพูดถึงแล้วก็กลุ่ม เอส เอ็ม อี วันนี้หลายท่าน ก็จะต้องให้ให้ท่านสบายใจว่ารัฐมีนโยบายในการส่งเสริมภาค เอส เอ็ม อี การส่งออกและการลงทุนต่างๆทุกแขนงนะคะเพื่อให้เกิดความแข็งแรงแต่แน่นอนรัฐจะทำไม่ได้ตรงถ้าเราไม่ทำงานร่วมกันระหว่างภาครัฐกับภาคเอกชนนะคะในการที่จะให้ข้อมูลว่าในแต่ละภาคอุตสาหกรรม ไม่เหมือนกันค่ะดังนั้นเราจะไม่ทำภาพใหญ่ภาพเดียวแต่สิ่งที่เราอยากได้คือเราอยากได้ความต้องการของแต่ละอุตสาหกรรมที่มีความต้องการต่างกันแล้ววางแผนข้างหน้าว่าต้องการให้ภาครัฐสนับสนุนและทำงานในเชิงของการพัฒนายุทธศาสตร์ควบคู่กันไปอย่างไรนะคะวันนี้ก็ถือว่าเป็นเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่เราจะทำงานร่วมกันแล้วเราก็จะมีการจัดเวิร์กช็อปร่วมกับท่านนะคะตะกี้ก็ได้ทราบว่าทางสภาหอการค้าก็จะทำเวิร์กช็อปส่วนในต่างจังหวัดต่างๆก็ขอให้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดและมหาดไทยร่วมทำงานอย่างเต็มที่เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องและการเตรียมตัวของภาคเอกชนในทุกระดับนะคะ อันโจทย์นี้เราเห็นโอกาสแต่ขณะเดียวกันดิฉันเองก็อยากให้ท่านมองในอีกส่วนหนึ่งคือ มุมอีกมุมหนึ่งก็คือสิ่งที่เราต้องเตรียมตัวก็คือการปัจจัยต่างๆที่จะเข้ามาคือการแข่งขันจะสูงขึ้นนะคะเพราะว่ามีความหลากหลายฉะนั้นผู้ซื้อจะเป็นผู้ที่พิจารณาสิ่งที่มีคุณภาพและราคาที่เหมาะสมไปตามกลไก ตัวนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราเองต้องสร้างภูมิคุ้มกันในการแข่งขันเชิงธุรกิจให้มากขึ้นนะคะพืชผลเกษตรวันนี้เราจะไม่พูดแค่การปลูกเกษตรอย่างเดียวปลูกพืชผลอย่างเดียวสินค้าเกษตรแต่สิ่งที่เราคิดคือมูลค่าเพิ่มการตลาดการสร้างมูลค่าเพิ่มอย่างไรเพื่อให้สินค้านั้นสามารถที่จะขายได้ในราคาดี branding ยี่ห้อของสินค้าให้คนจดจำสิ่งต่างๆเหล่านี้แน่นอนมีโอกาสก็ต้องมีสิ่งที่เราจะต้องทำงานอีกเยอะนะคะก็ก็อันนี้ก็เรียนว่านี่คือภาพที่เรามองเห็นนะคะและรัฐบาลก็ได้มองโจทย์ต่างๆเหล่านี้แล้วแบ่งการทำงานให้ความสำคัญอยู่ในสี่เรื่องว่าหลังจากที่เมื่อเปิดไปสู่ตลาดของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนแล้วสิ่งที่ต้องต้องเตรียมตัวอย่างแรกก็คือหนึ่งภาครัฐเราจะมีการเร่งปรับความสมดุลในเศรษฐกิจภายในประเทศให้เข้มแข็งมากขึ้น นั่นแปลว่าการส่งออกวันนี้รายได้ส่วนใหญ่อยู่ที่การส่งออกท่านจะเห็นว่าการส่งออกจะมีผลมากทีเดียวแต่รัฐก็ยังคงให้การสนับสนุนภาคการส่งออกอยู่แต่ขณะเดียวกันเราจะสร้างความแข็งแรงในการที่จะปรับความแข็งแรงของโครงสร้างภายในประเทศให้พึ่งพาตนเองได้ถ้าทั้งประเทศพึ่งพาส่งออกอย่างเดียวอันนี้จะทำให้เกิดความหวั่นไหวทางเศรษฐกิจนั้นพื้นฐานสำคัญรัฐก็จะมีการทำทั้งการปรับโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับโอกาสการค้าการลงทุนปรับพื้นฐานทางเศรษฐกิจบริโภคบริโภคต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นสาธารณูปโภคนะคะสาธารณสุขนะคะการเข้าถึงสุขภาพไม่ว่าจะเป็นแพทย์ฉุกเฉินสามสิบบาทสิ่งต่างๆเหล่านี้รัฐก็ได้เตรียมในการที่จะช่วยในการพัฒนาคุณภาพของสาธารณสุขแล้วก็โครงสร้างพื้นฐานต่างๆการลงทุนในประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรถไฟ รถไฟฟ้า รถไฟรางคู่ลงไปยังต่างจังหวัดและภูมิภาคภายในประเทศเองอันนี้เป็นสิ่งสำคัญแล้วเชื่อมต่อไปยังเส้นทางคมนาคมลดต้นทุนการขนส่งในระยะยาวนี่หลายท่านจะเห็นว่าสิ่งที่ท่านเองส่งขนส่งสินค้าต่างๆบางที่ระยะทางไกลอันนี้แหละค่ะเป็นหน้าที่ของภาครัฐที่จะต้องลงทุนเพื่อให้ลดต้นทุนการขนส่งในระยะยาวจึงเป็นความจำเป็นที่เราจะต้องใช้งบประมาณในการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานให้มีการเดินเชื่อมต่อกันอย่างทั่วถึงและไปถึงแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะคะแล้วก็บางมาตรการที่เราดำเนินไปไปแล้วก็คือการลดภาษีนิติบุคคลจาก ยี่สิบสาม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ และ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้า เพื่อจูงใจฐานการลงทุนของต่างประเทศด้วย อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งให้มาผลิตในไทยนะคะ ประการที่สองก็คือการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันนะคะ ก็มีการเตรียมการพัฒนาความความสามารถในการแข่งขัน โดยเฉพาะในกลุ่มของ sector ของ เอส เอ็ม อี แรงงานไทยนะคะ แล้วก็ นโยบายต่างๆที่จะส่งเสริมให้ให้ต่างประเทศมาลงทุนในเมืองไทย และส่งเสริมให้ธุรกิจไทยไปลงทุนในต่างประเทศมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะลงทุนในกลุ่มอาเซียนเองหรือต่างประเทศ ซึ่งท่านก็จะเห็นในส่วนของภาครัฐที่เรามีการเชิญภาคธุรกิจไปในต่างประเทศ อันนี้ก็จะทำมากขึ้นเพื่อให้ท่านนั้นมีโอกาสในการขยายการลงทุนใน ในส่วนของเอกชนเอง ประการที่สามนะคะก็คือการปรับนโยบายของภาครัฐและภาคเอกชนให้สอดคล้องกัน ภาครัฐ สามารถออกนโยบายได้ค่ะ แต่ออกนโยบายแล้วจะต้องเป็นสิ่งที่ต้องทำงานร่วมกับภาคเอกชน แล้วต้องทำงานอย่างสัมพันธ์กันนะคะ เราก็ได้ร่วมทำงานกับทางกรออย่างใกล้ชิด แล้วก็ในส่วนของการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจร ก็ได้เข้าไปทำงานลงยังพื้นที่นะคะ เราจะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจร แล้วจะครอบคลุมทุกจังหวัดทั่วประเทศนะคะ นโยบายนี้เพื่อทำงานร่วมกับภาคเอกชนที่จะต้องดูในส่วนอื่นๆในการสนับสนุน แล้วก็ยังมีการประชุมร่วมกัน และอย่างที่ท่านเรียนว่าวันนี้คือจุดเริ่มต้น แต่ก็ยังมีอีกหลาย สัมมนาหลายเวิร์กช็อปที่เราจะทำงานร่วมกันนะคะ ที่สำคัญเราอยากได้ข้อมูล ในการที่จะทำงาน ก็คงต้องขออนุญาตฝากท่านประธานสภาทุกท่านนะคะ ทุกสมาคม แล้วก็โดยเฉพาะภาคเอกชนในแต่ละอุตสาหกรรมด้วยที่จะช่วยให้เราได้ข้อมูลและทำงานพัฒนาร่วมกันค่ะนะคะ ประการที่สี่นะคะก็คือการเชื่อมโยงของอาเซียน เมื่อเรามีโครงสร้างพื้นฐานในประเทศแล้ว เราจะทำการเชื่อมโยงสู่ภูมิภาค ที่ท่านอาจจะได้ยินคำว่า connectivities คำนี้เป็นคำที่เราจะเชื่อมเส้นทางคมนาคมขนส่งทั้งบก ทางรถไฟ ทางน้ำนะคะ จากในประเทศนั้นไปสู่เพื่อนบ้านทั้งอาเซียนนะคะ ซึ่งอย่างที่เรียนว่าทุกอย่างไม่ว่าจะเส้นไหนจะผ่านประเทศไทยค่ะ ขออนุญาตยกตัวอย่างนะคะ ซึ่งทำงานเราจะทำงานด้านแรกก็คือการเชื่อมทางด้านของโครงสร้างพื้นฐานนะคะ ก็คือในกรอบภูมิภาคอย่างเช่น เราจะเชื่อมต่อแนวถนนที่เรียกว่า หลายๆท่านจะได้ยินคำว่า economic corridors นะคะ เส้นที่สำคัญเช่นเส้นทางเหนือไปใต้นะคะ ก็คือจากประเทศจีน ผ่านลงยังประเทศไทยนะคะ เส้นที่สองจากตะวันออกไปตะวันตกนะคะ ก็คือจากประเทศเมียนมา ผ่านไทยแล้วไปประเทศลาวแล้วออกไปที่เวียดนามนะคะอันนี้ก็จะเป็นเส้นที่ผ่านจากตะวันออกไปตะวันตก นะคะแล้วก็อีกเส้นหนึ่งคือเส้นทางใต้นะคะก็คือจากเมียนมาเช่นกันค่ะผ่านไปที่กัมพูชานะคะซึ่งก็จะมีต่อไปเส้นนี้ก็จะมีการพัฒนาเชื่อมต่อไปยังประเทศอินเดียซึ่งฐานใหญ่พอสมควรนะคะผ่านเมียนมาซึ่งโครงการทั้งหลายเหล่านี้ก็เป็นโครงการที่เราจะต้องพัฒนาเป็นแผนระยะยาวซึ่งบรรจุ อยู่ในแผนและนโยบายของรัฐบาลเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วกรอบยุทธศาสตร์อีกกรอบหนึ่งที่สำคัญก็คือเราจะเราได้มีข้อตกลงกับเมียนมาในการเชื่อมต่อถนนจากโครงการท่าเรือน้ำลึกที่ทวายนะคะผ่านกรุงเทพไปที่แหลมฉบังนะคะจะผ่านไปที่แหลมฉบังนะคะซึ่งก็ต่อไปเส้นนี้ก็จะกลายเป็นแลนด์บริดจ์ที่สำคัญนะคะในการขนส่งสินค้า จากฝั่งทะเลอันดามันกับอ่าวไทยค่ะอันนี้ช่วยเรื่องของเส้นทางขนส่งด้วยนะคะ แล้วก็มีการเชื่อมระบบรางนะคะที่เชื่อมโดยเส้นทางรถไฟในภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงนะคะอย่างเช่นโครงการที่เราเรียกชื่อย่อกันว่า เอส เค อาร์ แอล ก็คือเส้นสิงคโปร์คุนหมิงเรลลิงนะคะเส้นนี้แล้วก็มีการเชื่อมต่อรถไฟความเร็วสูงจากประเทศจีนผ่านลาวแล้วก็มายังหนองคายซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะทำให้ประเทศไทยนั้นกลายเป็นศูนย์เส้นทางคมนาคมขนส่งนะคะ เพราะเส้นทางคมนาคมขนส่งวัตถุประสงค์แรกลดต้นทุนการขนส่งของท่านในระยะยาวลดทั้งค่าใช้จ่ายลดทั้งเวลาโดยเฉพาะสินค้าเกษตรที่เป็นอาหารสด ท่านเคยใช้เวลาเดินทางหนึ่งอาทิตย์ต้องเก็บด้วยตู้เย็นต้องกว่าจะอาหารไปถึงมีจำนวนเน่าเสียถ้าเส้นทางต่างๆเหล่านี้เสร็จท่านจะใช้เวลาไม่กี่วันอาหารจะสดต้นทุนจะถูกลงแล้วก็ความเจริญต่างๆรอบเส้นทางคมนาคมขนส่งจะเกิดขึ้นมาทั้งภาคของการค้าอุตสาหกรรมและภาคบริการต่างๆนะคะ แต่เราเองนะคะการทำโครงสร้างพื้นฐานนี้ก็ต้องไม่ลืมในเรื่องของการที่จะลดการเชื่อมโยงเพราะว่าเมื่อเชื่อมโยงแล้วข้ออุปสรรคในด้านของการค้าการลงทุนระหว่างประเทศก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่รัฐบาลร่วมมือกับทุกประเทศในในอาเซียนที่จะลดปัญหาอุปสรรคต่างๆเพื่อให้การค้าแนวแนวพรมแดนต่างๆนั้นสามารถที่จะทำได้ง่ายและสะดวกขึ้นนะคะหรือการยกระดับด่านศุลกากรวันนี้จะได้เห็นว่าหลายๆนโยบายที่ท่านเห็นนะคะถ้าถ้าท่านอยู่จากในส่วนต่างๆว่าจะเห็นว่าหลายด่านเราเริ่มมีการเปิดยกระดับจากด่านชั่วคราวเป็นด่านถาวรแล้วก็มีการตั้งต่างๆเหล่านี้นะคะแต่ก็ต้องไม่ลืมเรื่องของปัญหาที่จะเกิดขึ้นมาก็คือความแข็งแรงในข้อกฎหมายเรื่องของการ ผิดกฎหมายต่างๆเช่นการลักลอบเข้าเมืองหรือปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติหรือยาเสพติดอันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของผู้ว่าราชการจังหวัด กับทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจในการที่จะทำงานตรงนี้อย่างเคร่งครัดเพื่อไม่เกิดปัญหาต่างๆเหล่านี้เข้ามานะคะก็เรียนท่านมีเกียรติทุกท่านว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ เราพูดถึงแต่วันนี้เราต้องเริ่มกลับมาวางในในเรื่องของการทำงานอย่างเป็นจริงจังแล้วก็การทำงานร่วมกันแล้วที่สำคัญดิฉันเองก็เชื่อว่านโยบายต่างๆเหล่านี้ภาพใหญ่ เราเห็นตรงกัน แต่การทำงานแน่นอนค่ะดิฉันเองก็ถือว่าภาคธุรกิจเป็นผู้ที่มีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจทั้งหมด เราขอทำงานร่วมกับท่านและยืนยันรัฐบาล มีความมุ่งมั่นแล้วก็สนับสนุนที่จะร่วมมือกันแล้วก็สนับสนุนความเจริญเติบโตและความแข็งแรงของภาคธุรกิจทุกอุตสาหกรรมเพราะเชื่อว่าการทำงานนี้เราเปรียบเสมือนหลังที่พิงกันและเราจะต้องจูงไปด้วยกันข้างหน้าอย่างมั่นคงนะคะแล้วก็สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทางคณะผู้จัดทางสมาสมาคมหอการค้าและสมาคมอื่นๆทุกทุกท่านนะคะแล้วก็รวมถึงภาคธุรกิจทุกท่านที่เข้ามาร่วมกันพร้อมใจในวันนี้นะคะก็ขออนุญาตถือโอกาสฝากการบ้านทางท่านรัฐมนตรีพาณิชย์ในการเก็บข้อมูลทั้งหมดนะคะแล้วเราจะนำข้อมูลข้อถกแถลงของท่านนั้นกลับไปทำเวิร์กช็อปแล้วก็หวังว่าการขับเคลื่อนต่างๆเหล่านี้จะลงไปยังส่วนของภูมิภาคเพื่อเกิดการเตรียมตัวและเตรียมพร้อมค่ะก็บัดนี้ก็ดิฉันถือว่าอาจจะใช้เวลากับท่านมากนะก็เดี๋ยวท่านประธานกยอก็ท่านมีรายละเอียดที่จะเล่าให้ฟังโดยเฉพาะเรื่องของเศรษฐกิจที่ต้องเตรียมตัวอีกเยอะนะคะก็หวังว่าการจัดสัมมนาครั้งนี้จะได้ประโยชน์แล้วก็ได้ข้อมูลในการเตรียมตัวของภาคเอกชนไม่มากก็น้อยนะคะแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะในการจัดสัมมนาตามเป้าหมายทุกประการค่ะก็บัดนี้ก็ถือเวลาแล้วนะคะที่จะขอโอกาสในการที่จะร่วมกันเปิดงานนะคะวาระแห่งชาติเศรษฐกิจไทยยุคใหม่ในประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนค่ะขอบคุณค่ะ
กราบขอบพระคุณพระท่านนายกรัฐมนตรีครับ